แล้วประเด็นที่นอกเหนือจากการค้าค่ะอาจารย์เรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องไต้หวันนะคะอาจารย์คาดว่าสองผู้นำเขาจะหารือกันหรือเปล่าและจุดยืนของอเมริกาเรื่องของไต้หวันกับจีนเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปยังไงไหม
เขาไม่ได้พูดออกมาชัดๆว่าเฮ้ยผมจะบุกหรือไม่บุกแต่สิ่งหนึ่งก็คือเขาย้ำอเมริกานะครับนโยบายย้ำว่าจะไม่สนับสนุนการแยกแผ่นดินสิ่งที่คนเขาวิเคราะห์กันว่าในการพบกันระหว่างสีจิ้นผิงหรือก่อนหน้านี้ทางจีนอยากให้อเมริกาบอกตรงๆว่า oppose independent คือพูดง่ายๆเลยนโยบายอเมริกาต่อต้านการเป็นเอกราชของไต้หวัน ในการประชุมเนี่ยจีนอาจจะอะไรครับลึกๆอาจจะต้องการให้อเมริกาเน้นตรงนี้แต่เท่าที่ดูอยู่อเมริกายังไม่ได้ยอมที่ขนาดนั้น แต่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จีนกำลังดูอยู่เพราะดูจากอเมริกาเริ่มที่จะไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่องของนาโต้ไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่องช่วยเหลือยูเครนเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่คนเกรงกันมากนะครับว่าในที่สุดอาจจะเปิดโอกาสให้จีนเนี่ยถือโอกาสนะครับบุกไต้หวันหรือทำอะไรต่างเหล่านี้แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงจีนไม่ทำหรอกครับ
แล้วประเด็นที่นอกเหนือจากการค้าค่ะอาจารย์เรื่องของความมั่นคงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องไต้หวันนะคะอาจารย์คาดว่าสองผู้นำเขาจะหารือกันหรือเปล่าและจุดยืนของอเมริกาเรื่องของไต้หวันกับจีนเนี่ยน่าจะเปลี่ยนไปยังไงไหม
จีนเองนะครับต้องการให้อเมริกา นะครับนะอันนี้อันนี้สำคัญมาก คืออเมริกาเนี่ยนะครับจะพูดอยู่ตลอดมีนโยบาย ที่มีต่อไต้หวันเขาเรียก strategic ambiguity ก็คือเป็นเลสไนที่ไม่ชัด นะครับในเชิงกลยุทธ์ คำว่าไม่ชัดก็คือ บอกกับไต้หวันบอกกับว่าว่าคุณอย่าคิดแยกแผ่นดิน เพราะทำแบบนี้ผมจะไม่ช่วยคุณ แต่บอกกับจีนบอกว่าคุณอย่าบุก ถ้าคุณนะถ้าจะรวมต้องสันติภาพแต่ถ้ามีการบุก ผมก็จะช่วยทางด้านไต้หวันอันนี้เป็นนโยบายตลอดเลย ทีนี้มาถึงสมัยไบเดน ก็มีการพูดทำนองบอกเฮ้ยถ้าหากจีนบุกผมอเมริกาจะช่วยแต่บอกรัฐมนตรีต่างประเทศก็มาเขาแล้วก็เฮ้ยยังเหมือนเดิมไม่ได้บอกว่าจะช่วยนะครับเพียงแต่บอกว่านะครับนะถ้าหากว่า อเมริกายังไม่มีท่าทีนะที่มันเด่นชัดก็คือยังเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นส่วนเพราะฉะนั้น สิ่งที่ คนเกรงกันคือ ภายใต้ทรัมป์เพราะทรัมป์มีนโยบายต่างประเทศเรียก transactional ไม่ได้มีอุดมการณ์ไม่ได้มีอะไรแต่เหมือนพ่อค้าเพราะสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือบีบไต้หวัน เหมือนบีบยูเครนบีบเกาหลีใต้ให้คุณต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับผมจะอะไรครับลดเรื่องของการให้ความช่วยเหลือนะครับคุณต้องซื้ออาวุธทำอะไรต่างๆอันนี้เห็นชัดการที่สอง เขาไม่ได้พูดออกมาชัดๆว่าเฮ้ยผมจะบุกหรือไม่บุก แต่สิ่งหนึ่งก็คือเขาย้ำอเมริกานะครับนโยบายย้ำว่าจะไม่สนับสนุนการแยกแผ่นดิน สิ่งที่คนเขาวิเคราะห์กันว่าในการพบกันระหว่างสีจิ้นผิงหรือก่อนหน้านี้ทางจีนอยากให้อเมริกาบอกตรงๆว่า oppose independent คือพูดง่ายๆเลย นโยบายอเมริกาต่อต้านการเป็นเอกราชของไต้หวัน ซึ่งอันนี้เท่าที่ดูอยู่นะครับ คนก็เกรงว่าทรัมป์จะยอม แต่ดูๆแล้วทรัมป์เองก็รู้เกมไม่ยอมไม่เอาครับ เพราะการพูดอย่างนี้มันมีความหมายว่าเป็นการเพิ่มในลักษณะที่รุนแรงขึ้น ถึงท่าทีที่จะพูดง่ายต่อทางไต้หวันเนี่ยเริ่มกระทบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็มาดูซิว่าในการประชุมเนี่ยจีนอาจจะอะไรครับ ลึกๆอาจจะต้องการให้อเมริกาเน้นตรงนี้ แต่เท่าที่ดูอยู่นะครับอเมริกายังไม่ได้ยอมที่ขนาดนั้น เพราะพูดง่ายๆแนวนโยบายทางด้านเกี่ยวกับไต้หวัน ในขณะนี้มีการเกรงว่าอเมริกาชักจะเรียกว่าไม่เข้มแข็งในการปกป้องในความรู้สึกนะฮะแต่ขณะจริงๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง แต่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จีนกำลังดูอยู่เพราะดูจากอเมริกาเริ่มที่จะไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่องของนาโต้ไม่ค่อยเข้มแข็งในเรื่องช่วยเหลือยูเครน เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่คนเกรงกันมากนะครับว่าในที่สุดอาจจะเปิดโอกาสให้จีนเนี่ยถือโอกาสนะครับในแง่ที่อะไรครับบุกไต้หวันหรือทำอะไรต่างเหล่านี้ แต่ตอนนี้ยังไม่ต้องพูดถึงจีนไม่ทำหรอกครับ เพราะยังมีวิธีการอีกหลายๆวิธี เพราะการเล่นงานด้วยสงครามนั้นต้นทุนมันสูง เพราะฉะนั้นในกรณีมีการบีบหลายอย่าง บีบในเรื่องของการค้า บีบในเรื่องการทูตจนกระทั่งการความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไต้หวันกับประเทศต่างๆ มันชักจะร่อยหรอลงไป และบีบทำให้คนในทางด้านไต้หวันเนี่ยอย่างน้อยที่สุดดึงให้คนไต้หวันเนี่ยมีความรู้สึกกลัวและก็พยายามที่จะ ไปทั้งดีก็คือหาทางทางการทูตแทนเรื่องของการใช้ แต่อาจจะบีบเรื่องของการอะไรครับการซ้อมรบบีบอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นแต่ไม่ใช่ทำสงครามทำสงครามนั้นผมเรียกว่าเป็น last resort ก็คือเกิดจำเป็นจริงๆว่าคือเกิดประกาศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาดูว่าให้อเมริกาตอนนั้นน่ะอยู่ในท่าทีเป็นยังไงบ้างขณะนี้ยังไม่ต้องพูดถึง แต่แน่นอนเรื่องไต้หวันเป็นเรื่อง signature ของจีน เพราะสิ่งหนึ่งที่ทางจีนไม่ยอมก็คืออย่าให้ไต้หวันนะครับประกาศออกมาต้องการ independent อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เขาไม่ยอมแน่ และถ้าอเมริกาช่วยสนับสนุนว่าต่อต้าน อันนี้เป็นสิ่งที่ทางจีนทางไต้หวัน ทางจีนอย่างน้อยที่สุดถ้าได้ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เขาอยากจะได้ตรงนี้ แต่ขณะนี้ผมยังไม่คิดว่าทรัมป์จะยอมอ่อนๆในด้านนี้ครับ แต่อย่างน้อยที่สุดท่าทีของทรัมป์ที่มีต่อไต้หวัน มันชักจะมีความไม่เข้มแข็งในความเขาเรียก perception ดูได้จากนโยบายที่เขามีต่อเรื่องของยูเครนกับนาโตในยุโรปครับ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรบกวนอาจารย์ขยับเฟรมภาพขึ้นมานิดนึงนะคะอาจารย์ค่ะพอดีว่าตอนนี้เฟรมภาพอาจจะ
ได้ครับ
มี ถอยลงไปนิดหน่อยค่ะโอเคได้ค่ะอาจารย์คะทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนที่ดูจะดีขึ้นนะคะตกลงกันได้เข้าใจมากขึ้นนะคะจะมีอานิสงส์ไปถึงบรรดาพันธมิตรของจีนที่ยังคงโดนค้างภาษีสูงอยู่ไหมคะอาจารย์คะอินเดียภาษียังอยู่
ฮัลโหล
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บราซิลก็เหมือนกันนะคะจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกันไหมคะ
ทำนายได้ครับดีขึ้น ที่มันดีขึ้นเพราะอะไรครับตอนนี้อเมริกากับทางด้านบราซิลเนี่ย นะครับอย่าลืมว่าบราซิลเขายังเกรงใจอเมริกามากเพราะว่าอเมริกาเป็นคู่ค้าที่สำคัญ นะครับแล้วบราซิลเองถ้าดูให้ดีมีแร่หายากเนี่ยเท่าไหร่ครับของจีนมีสี่สิบสี่ล้านตันของบราซิลมียี่สิบเอ็ดล้านตัน และระยะหลังทั้งสองฝ่ายเริ่มคุยกันดีเลยแล้วก็จะมีการจัด summit แล้ว มันอย่าไปแปลกใจเลยครับว่าในที่สุดก็คงจะลดลงนะครับไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดลงลงมาเหลือเก่ายี่สิบห้าหรืออะไรแล้วแต่อันนี้ผมคิดว่าคงจะในไม่ช้านี้ส่วนในอินเดียก็เช่นเดียวกันอินเดียตอนนี้พอมีผลกระทบยังไงครับนะครับเรื่องของทางด้านอเมริกาเล่นงานบริษัทน้ำมันสำคัญของรัสเซียสองบริษัท คู่ขนานไปกับเล่นงานทางทางสหภาพยุโรปออกมาแพ็กเกจที่สิบเก้าในแพ็กเกจที่สิบเก้ามีการเล่นงานเรื่องของอะไรครับเรื่องของพลังงานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้อะไรครับเราจะเห็นราคาน้ำมันมันถึงสูงขึ้นเพราะว่าอะไรครับนั่นหมายความเป็นการลดรายได้และยังมีอีกเล่มหนึ่งคือสหภาพยุโรปเล่นงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับ Shadow Fleet คือเรือพูดง่ายเรือเถื่อนที่ขนน้ำมันให้กับทางด้านของรัสเซียนะครับเป็นร้อยกว่าเลยเพราะนี่ต้องการที่จะบีบทางด้านรัสเซียและตอนนี้มันก็ได้ผลนะเพราะว่าอะไรครับเพราะสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือทางด้านของ อินเดียก็เริ่มนะครับลดเรื่องของการซื้อน้ำมันนะครับลงจากรัสเซียแล้วเพราะฉะนั้นจะไปอย่าแปลกใจในกรณีก็คงจะทำให้เรื่องของกำแพงภาษี ที่ทางด้านเก็บนะครับคงจะมีการลดลงเพราะว่าอินเดียก็มีการทำแบบนั้นนะครับแม้ในตอนแรกจะบอกเสียงแข็งเอ้ยไม่ทำนะครับแต่สถานการณ์เนี่ยมันเป็นการบีบนะครับเพราะว่าเรือก็ลำบากได้ต่างๆเพราะฉะนั้นก็มีการลดเรื่องของการซื้อน้ำมันจากทางด้านของรัสเซียลงเพราะนี้ก็จะเป็นปูทางไปสู่ที่จะนำไปสู่การลดเรื่องของกำแพงภาษีที่อเมริกาบีบต่อรัสเซียไอ้โทษต่ออินเดียที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ยังไม่แปลกใจสถานการณ์ทั้งสองประเทศกับอเมริกาคงจะดีขึ้นครับ
แล้วท่าทีของอเมริกากับโลกจะดีขึ้นไหมคะ ถ้าเขาคุยกับจีนได้แล้ว แล้วก็มีการปลดล็อกสิ่งที่เป็นข้อจำกัดหลายๆอย่างนะคะ จะผ่อนคลายกับโลกด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
มันก็แล้วแต่เช่นทุกอย่างกับโลกบางทีคุณไปพูดอะไรเขาไม่พอใจดีๆก็ขึ้นมาดูได้จากแคนาดา ไปที่แคนาดาปั๊บนะฮะไม่ได้ทำอะไรเลยมีป้ายโฆษณารีแกน
ค่ะ
รีแกนเน้นเรื่องของเสรีนิยมเสร็จแล้วก็บอกต่อต้านเรื่องของการกีดกันการค้าแค่นั้นเองครับทำยุเลยครับไม่ครบไม่พูด แล้วอะไรครับเพิ่มภาษีอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่อยากจะคุย แต่ว่าประเทศที่จะได้ถูกกระทบในทางลบกับอเมริกาเพราะอเมริกาตอนนี้กำลังให้ความสำคัญกับ homeland homeland ตัวนี้มีสองตัวตัวหนึ่งคือคนในอเมริกาเองโดยเฉพาะฝ่ายค้านที่เขากำลังจะเล่นงานและเล่นงานไปส่วนนึงกับอีกส่วนนึงคือลาตินอเมริกาและประเทศที่ถูกเล่นงานในลาตินเนี่ยก็คือประเทศที่เขาเรียกว่าเป็นฝ่ายซ้ายแต่ต้องระวังนะอย่างกรณีฝ่ายซ้ายเนี่ยพวกนี้เกลียดแต่อย่างกรณีของอะไรครับบราซิลเป็นฝ่ายซ้ายแต่เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะครับสองตัวแต่อย่างกรณีของประเทศอะไรครับที่เขากำลังเล่นงานหนักนะครับเวเนซุเอลาครับเวเนซุเอลาเนี่ยกำลังเล่นงานอย่างหนักเพราะต้องการที่จะบีบถึงขั้นบอกว่าเฮ้ยอาจจะบุกนะครับแต่ตอนนี้เขาใช้ยังไงเล่นงานเรื่องของอะไรครับเรื่องของเอ่อเรือนะครับแล้วก็ก็ก็ เรื่องของอะไรครับขนยาเสพติดหรือทำไงถึงกับมีการบอกว่าเตรียมการในลักษณะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอะไรครับ regime change ในเวเนซุเอลาเพราะฉะนั้นถามว่าโลกจะดีขึ้นในส่วนของเวเนซุเอลานะมีแต่ว่าจะเร็วลงเพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือต้องการบีบนะครับนะทางด้านของเวเนซุเอลานะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าประชาชนก็เดือดร้อนนะครับโดนเรียกภัยออกมานะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งถ้าถามว่ากลุ่มที่จะถูกกระทบดังนี้จะเป็นกลุ่มฝ่ายซ้ายนะครับที่อยู่ในลาตินอเมริกานะครับแต่ไม่ใช่ทุกประเทศนะครับอย่างบางประเทศอย่างบราซิลซึ่งตอนแรกเขาไม่พอใจถึงไปสนับสนุนขวาจัดโบโซนาโร่นะแต่ตอนนี้เริ่มที่จะมาคุยกันแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีนะครับเราก็จะเห็นได้กับอย่างบางประเทศถูกกระทบอย่างเช่นโคลัมเบียด้านต่างๆแต่ที่โดนหนักที่สุดจะเป็นเวเนซุเอลาครับ
ส่วนกับรัสเซียล่ะคะอาจารย์จะมีผล ทำให้สหรัฐกับรัสเซียกลับมาคุยกันได้ไหมคะหรือคาดหวังได้ไหมว่าจีนจะไปสื่อสารกับผู้นำรัสเซียให้ยุติสงครามได้
รัสเซียตอนนี้บอกได้ครับเขาทำอยู่สองอย่าง ด้านหนึ่งก็คืออะไรครับ มาต้องการที่จะนะครับทำให้ทรัมป์ซึ่งเขารู้ว่าเป็นพันธมิตรที่ดีมาก หาแบบนี้ไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอะไรเขาไงก็เจรจาแต่ด้านหนึ่งจะทำเงื่อนไขที่เจรจาไม่ได้ เพื่อจะบอกว่าเฮ้ยผมเจรจาแต่เงื่อนไขไม่ได้เพราะว่าเขายังคิดว่าเขามีความได้เปรียบในเชิงของสนามรบเพราะเขาจะทำสองอย่างอย่างหนึ่งถ้าจะมีเจรจาเขาจะต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตามเป้าที่เขาต้องการร้อยเปอร์เซ็นต์ในไหน ในดอนบัสซึ่งขณะนี้เขาได้ประมาณเจ็ดกว่าเจ็ดแปดสิบดอนบัสก็คือลูฮันกับดอนเนต สองแห่งสามซาโบริเจียซึ่งเขาได้มาประมาณเจ็ดแปดสิบอยากได้ร้อยอันที่สี่คือตัวเกซอนเขาอยากได้ร้อยแต่ตอนนี้เขาได้เจ็ดแปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องการตัวนี้ร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นก็มีสองกรณีถ้าเจรจาได้ผมได้ร้อย นะซึ่งอันนี้เจรจาไม่ได้เพราะอะไรครับ เราไม่ต้องพูดถึงยูเครนแล้วครับเพราะยูเครนอำนาจต่อรองน้อยแต่สหภาพยุโรปที่สนับสนุนยูเครนในนาโต้เนี่ยไม่ยอม เพราะการทำแบบนี้มันเท่ากับสร้างประเด็นอะไรครับเป็นภัยคุกคามของรัสเซียต่อยุโรปเพราะฉะนั้นตรงนี้และรัสเซีย เจรจาได้เจรจาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ต้องรบการที่สองใช้วิธีการรบอย่างใดอย่างหนึ่งได้ แต่เขาได้ร้อยแต่อันนี้ยังทำไม่ได้เพราะพอทำไม่ได้ปั๊บเนี่ยตอนแรกทรัมป์ทำท่าจะยอมนะแต่พอหลังสหภาพยุโรปนะครับบางประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า coalition of the willing ก็จะมีฝรั่งเศสเยอรมันเข้าไปคุยแล้วก็ฟินแลนด์ทรัมป์ก็เลยเปลี่ยนใจบอกเอ้ยวันนี้ไม่ต้องพบแล้วที่ตอนแรกจะพบกันที่ที่ไหนครับฮังการีไงบอกว่าไม่พบเพราะว่าอะไรครับรัสเซียยังอ้างนี้เพราะฉะนั้นที่มันเป็นแบบนี้ก็เริ่มทางเริ่มมาตรการมาตรการอะไรครับเรื่องของการลดเรื่องเล่นงานบริษัทหรือไอ้บริษัทน้ำมันสองอันเพราะฉะนั้นทรัมป์ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะบีบด้วยเรื่องของน้ำมันเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือสถานการณ์จะมาอยู่ที่ว่าจากวันนี้ รัสเซียนั้นจะสามารถขยายเขตแดนด้วยการรบได้มากมาก ไม่ต้องกลัวแล้วครับเขาก็ยังไม่เจรจาแต่ทำท่าเหมือนกับเจรจาแต่สร้างเงื่อนไขแต่ถ้ามาถึงจุดหนึ่งได้ลำบากมากเพราะว่าทางด้านยูเครนยังมีเขี้ยวเล็บอยู่นะครับมีเรื่องโดรนมีเรื่องอะไรต่างเหล่านี้ไม่สามารถได้และต้นทุนในการบีบเรื่องน้ำมันรายได้มันชักสูงขึ้น นะครับถ้าถึงจุดนั้น รัสเซียอาจจะพร้อมเจรจาได้เพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่ามันจะไปจบอยู่ที่ทางใดทางหนึ่งครับนะครับแต่ผมคิดว่าในตอนจบเนี่ยรัสเซียคงจะได้บางส่วนอย่างน้อยที่สุดก็คือได้เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และไปถึงไปต่อไม่ได้หรือถ้ามาถึงจุดหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงกดดันสูงแต่ถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงกดดันต่ำยังไปต่อเพราะพูดง่ายขนาดนี้ยังไม่จบแต่ผมว่าเส้นทางในการจบเนี่ยพอจะเห็นปลายทางบ้างแล้วครับว่าถ้าถึงจุดหนึ่งการจะบุกต่อเนี่ยมันยากขึ้นมาทุกทีพอเข้าทุกทีถึงตอนนั้นรัสเซียก็สามารถบอกได้บอกกับประชาชนโอเคเพราะจะถูกบีบคั้นจากเรื่องของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่ามันกำลังเดินทางไปหาจุดจบแต่ขณะนี้ยังไม่จบครับแต่จบลงที่ว่ารัสเซียจะได้เท่าไหร่แต่ตัวที่จะเป็นปัญหามากคือถ้ามันจบลงด้วยการเจรจาตัวที่สำคัญก็คือว่าเจรจาสันติภาพนั้นจะถาวรได้ยังไงมันจะต้องมีเขาเรียกว่าองค์กรที่จะมาดูแลพอองค์กรดูแลเนี่ยสหภาพยุโรปบอกว่าทำแบบ ตุรกีทำแบบตะวันออกกลางสิตั้งองค์กรหนึ่งในการดูแลโดยมีอเมริกาเป็นประธาน นะครับทรัมป์เป็นประธานเพื่อที่จะดูว่ารักษาข้อตกลงหรือไม่ส่วนทรัมป์ก็บอกเลยทางอเมริกาไม่อยากจะร่วมเพราะสิ่งที่จะมีปัญหาต่อตกลงกันได้ไอ้จะดูแลเรื่องสันติภาพให้มันถาวรมันไม่ใช่ของง่ายนักถ้าหากว่าสมมติฐานอเมริกาไม่อยากจะร่วมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องมาดูมันมีสองเรื่องเรื่องหนึ่งคือสันติภาพเรื่องของการหยุดรบสันติภาพแต่จะสันติภาพถาวรนั้นจะต้องมีการดูกลไกต่างๆตัวนี้คงจะเป็นเรื่องต้องลำบากคุยกันอีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยที่สุดผมคิดว่าปลายทางที่จะไปสู่จุดจบนั้นพอจะเห็นทางอย่างที่อาจารย์บอกรัสเซียถึงจุดหนึ่งนะครับได้แปดสิบหรือร้อยหนึ่งและมาถึงจุดหนึ่ง เศรษฐกิจหรือว่าอะไรต่างๆต้นทุนมันสูงขึ้นตรงนั้นแหละครับจะไปสู่จุดจบส่วนที่รัสเซียจะได้ทั้งหมดอาจารย์คิดว่าไม่ใช่ของง่ายนักแล้วก็ทางด้านยูเครนจะตีกลับมาก็ไม่ใช่ของง่ายนักเพราะฉะนั้นจะอยู่ที่กระจึกกระจักเนี่ยตอนนี้ได้เจ็ดแปดสิบตอนนี้พยายามบุกถึงร้อยไหมอย่างที่อาจารย์บอกอันนี้ผมก็แต่อย่างน้อยที่สุดพอจะเห็นว่า ทั้งเรียกว่าฟาติกทางด้านรัสเซียก็คงจะเหนื่อยพอสมควรขณะนี้สังเกตดูผู้เสียหายเนี่ยมหาศาลนะครับ ทั้งด้านของคนเสียคนตายก็เป็นแสนต้องมีการระดมใหม่แรงกดดันจากภายในซึ่งเราอาจจะไม่รู้มันก็มีอยู่สูงและถ้าโดนบีบเรื่องน้ำมันเรื่องอะไรขึ้นมาสูงตัวนี้อาจจะเป็นจุดที่จะนำไปสู่แรงกดดันที่จะหาทางเจรจาทางลงได้เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่ายังไม่จบแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ไกลไปนักเส้นทางในการจบเนี่ยพอเห็นอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงครับ
แต่จะหมายถึงเรื่องความตึงเครียดหรือว่าความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ลดลงในอนาคตได้ไหมคะอาจารย์ ก่อนหน้านี้โลกอาจจะกลัวว่าโลกแยกออกเป็นสองขั้ว ขั้วอเมริกาและพันธมิตรยุโรป และขั้วของจีนกับบริกส์กับรัสเซียเกาหลีเหนือนะคะ จุดนี้เนี่ยมันจะทำให้ภาพนี้เปลี่ยนไปไหมคะ
ไม่เปลี่ยนครับ ต้องยอมรับว่าขั้วนี้การขัดแย้งระหว่าง สองขั้วยังอยู่ และขั้วหนึ่งอเมริกากับทางด้านของนาโต้ กับอีกขั้วหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่า Axis of Adversary Axis of Adversary นะครับอันหนึ่งก็คือการนำของจีนกับรัสเซียที่มีคนพูดกันถึงก็ว่า Bear and อะไรครับเอ่อเอ่อ Dragon Embrace รวมกับเกาหลีเหนือก่อนหน้านี้จะมีการรวมเอ่ออิหร่านอยู่ในนั้นแต่อิหร่านตอนนี้ พลังอำนาจอ่อนลง มันยังอยู่ที่ตรงนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยความขัดแย้งตัวนี้มันจะลากไปตั้งแต่เรื่องของยุโรปนาโต้ลงมาสู่อินโดแปซิฟิกครับเพราะฉะนั้นนี้ไม่จบครับยังอยู่ครับและอย่างหนึ่งแม้ว่าเรื่องยูเครนจบเรื่องของความรู้สึกของ ของยุโรปในนาโต้ที่จะมีภัยคุกคามต่อรัสเซียยังคงอยู่ต่อไปอีกแน่นอนครับเพราะนั่นหมายความว่ารัสเซียขณะนี้เข้มแข็งมากขึ้นนะครับแม้ว่า จะให้มันเข้มแข็งแบบเดิมต้องใช้เวลาอีกหลายปีแต่อย่างน้อยที่สุดนะฮะรัสเซียคงจะมองถึงเรื่องอะไรครับผมมองว่าอเมริกาตอนนี้ไม่ได้อยู่ในฐานะเหมือนเดิม perception ที่ยุโรปมีต่ออเมริกาหรือ perception ที่มีต่อหลายประเทศต่ออเมริกาชักจะไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจะปกป้องจริงหรือเปล่ามาตราห้าในการปกป้องตรงนี้แหละครับที่อาจจะเป็นอันตรายแม้ว่าจะมีข้อตกลงเรื่องหยุดยิงหรือสันติภาพสำหรับยุโรปสำหรับยุโรปความรู้สึกก็คือว่ากลัวว่ารัสเซียจะมอง perception ว่าเฮ้ยอเมริกากำลังท่าทีไม่จริงจังเพราะไม่จริงจังปั๊บอาจจะมีการ test test ไม่ต้องรบหรอกครับใช้เรื่อง cyber security ใช้เรื่องของการอะไรครับทำให้อ่อนแอจากคนภายในเพราะในประเทศอย่างรัสเซียลิทัวเนียมีคนรัสเซียอยู่เยอะนั่นแหละคือสิ่งที่ยุโรปกำลังกลัวอยู่ในอนาคตว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีสงครามแล้วครับแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่กระแสเรื่องของความอ่อนแอผ่านทางด้าน Cyber Security ผ่านทางเรื่องของเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนเอาคนรัสเซียที่อยู่ในนั้นแล้วก็เป็นข้อที่จะอ้างว่าเฮ้ยกำลังถูกเล่นงานอันเนี้ยยังคงอยู่ครับกับอีกส่วนหนึ่ง ทางด้านของเกาหลีเหนือเป็นมหาอำนาจทางด้านนิวเคลียร์ ในขณะเดียวกันนะกำลังมีพลังอำนาจและมีข้อตกลงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางด้านไต้หวันทางด้านอะไรครับเกาหลีเหนืออ่ะโทษเกาหลีใต้ญี่ปุ่นกำลังเกรงกันเหลือเกินเพราะวันนี้ทั้งสองฝ่ายก็ดีใจเพราะทรัมป์กำลังกลับมาบอกเฮ้ยคุณมั่นใจได้ข้อตกลงกันความมั่นคงยังอยู่ถึงกับอะไรครับอนุญาตให้ทางด้านของอะไรครับญี่ปุ่นหรือเกาหลีสามารถที่จะอะไรครับเอาเรื่องของไอ้ตัวคล้ายๆกากของปรมาณูไปเพื่อที่จะมาช่วยในเรื่องของอะไรครับพลังงานที่มาใช้ทางด้านปรมาณูเพราะทำให้ทั้งสองประเทศเรื่องมีความรู้สึกเอ๊ะชักกลัวๆชักก็ไม่แน่ใจแต่ต้องดูว่าท่าทีของทรัมป์จะเป็นยังไงบ้างเพราะพูดง่ายๆ โลกครับของสองขั้วยังอยู่กับเราครับนะครับและนับวันความเข้มข้นจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยังไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าอะไรครับแสนยานุภาพของจีนเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นทุกทีแล้วก็รัสเซียนั้นนะแม้ว่าจะ บอบช้ำจากเรื่องสงครามแต่เข้มแข็งมากกว่าเดิมนะครับในลักษณะที่ทางด้านยุโรปไม่เคยคิดเลยว่าจะหลังจากสงครามเย็นที่สุดจะมีภัยคุกคามจากรัสเซียวันนี้เขาได้ลิ้มรสแล้วครับว่ามันเป็นภัยคุกคามขึ้นมาจริงๆเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็คงจะยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นโลกไม่สงบแล้วครับสองขั้วของสงครามเย็นเปลี่ยนมาเป็นสองขั้วแบบใหม่นะครับเป็นสองขั้วระหว่าง นาโต้กับเขาเรียกว่าอะไรครับ Axis of Adversary สองขั้วนี้ยังอยู่เพียงแต่ต่างกันอยู่นิดหนึ่งในสงครามเย็นค่านิยมมันจะปักประชาธิปไตยเสรีนิยมกับอำนาจนิยมแต่ไอ้สองขั้วนี้มันชัก overlap เพราะอเมริกานะครับมันชักไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นประชาธิปไตยเสรีนิยมหรือเปล่ากับในเรื่องของนาโต้บางประเทศมันชัดๆฮังการีสโลวาเกียมันเป็น illiberal democracy เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นลักษณะ overlapping ทางด้านหน่อยทางด้านของค่านิยมแต่เรื่องของการเรื่องของการเผชิญหน้าในแง่นี้ยังคงอยู่เพียงแต่ต่างกับสงครามเย็นเพราะสงครามเย็นเรื่องของการแยกขั้วทางค่านิยมชัดมากอันนี้มันไม่เคยชัดเลยครับนะครับเพราะบางส่วนนะครับอยู่ด้านนี้แต่ค่านิยมใกล้กับอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็อย่างอเมริกาที่กำลังเกิดขึ้นสโลวาเกียกำลังเกิดขึ้นและฝ่ายขวาจัดในยุโรปก็เป็นตัวอย่างที่บางส่วนก็กำลังขาขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของ overlapping ในด้าน ideology ครับ